สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปลายกกอก ด้วยการเทพื้นนะคะ เทพื้นเทคานพร้อมกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะ
แข้งแตกนะ ก็ขึ้นคือโม่
นี่ค่ะ โอ้
ครับ นี่จะได้
เทพื้นกับคานพร้อมกันบ่
เทพื้นกับคานพร้อมกัน
นี่เป็นพ่อปู่นะคะ
แก้วหลายแท้
พ่อปู่กับลูกชาย <laughs> นี่ก็คนเดิมแม่ย่า
อันนี้ใส่ตัวนี้แบบมัน
เดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วนะคะ
นี่เราก็ไปเล่นก่อสร้างอะไรเราจะ
สบายนะ
นี่แต่ว่าที่เรามีไว้แล้ว
นี่มันได้คือที่ปากปาก
มาที่เรา
โอ้ หัวปลา
ปลา ปลาไว้ตัก
เออ เอาไปตักปูนมา
ปลาไว้ก่อน ลายเลย เนี่ยเขาล่นง่ายบาดเจ็บ
จะให้ว่า
ปลา
เอ็ดวี่อยู่หัวเนี่ย คนมาดูมันไม่ว่า มาแตะมาขี้ค้านมาแตะมาเฮ็ด เรื่องบานเลย อย่าบานเลย ไปห้างก็ไม่ได้โทรรับจ้าง
ยืมเพื่อนพ่อแบงค์มาห้องดู
อ่าส่วนกว่าสีนั่งร้านแบบนี้
อืม
ดู ส่วนนั้น บกว่าสีนั่งร้านงานมันดี ไปเอ็ดมันเฮ้ย
อ๋อมันเล็กมันดูต่ำเอาอีก
บอก
โอ้แม่นบ่
บอกโอ๊ต ถ้าคือโซแฮะเหรอ
เออคนอยู่หลังร้านมันแพงก็ได้ไหนนะ
ตักตูแล้วทะลุ เยอะตูละ1,500เลย เนาะ
มันต้องได้เสียงดังชัดยางอย่างนี้
หืม
ต้องเสียงดังชัดยางอย่างนี้
ใช่ไหม
ตัดกันได้
ลงไปซื้อโลดต่อแล้วเมื่อวานโลดหมดมัด
โถมาคือนะ
ได้จะสั่งไหม บัตรก่อน ที่หมด จับเพจวับบ่พอ
นะ
เอามาเกินจับเพจวับบ่
เออ เราก็เทยากเลย
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้บอก
เออ
เออ
แล้วก็ตักไปยัง
มันก็ได้แบบจริง
เออ
มันยานเลย
อืม
ถ้าขับยก
เอาใช้ขวานเอา แล้วนี่เดี๋ยวนี่
เอาปะ
ของน้ำนะ
เออจะเอ็ดทันแล้ว
มีอะไร
ปิดทันเลยเปิดประตูปุ๊บไปตีตา
จ่อ จ่อ
เอ็ดเบ็ดเบ็ดอันตัวน้ำติดตรงตัดเนาะ
เออเบิกตรงกลาง
ตัดมันก็จะหักมัน
อันนี้จะตัด
เอา
เออ
เขาที่ดีมันติดบุกด้วยเขา
ไว้ทั้งเรื่องที่เดียวแล้ว
เออทางนี้บัตรไลน์มันอยู่
มันไหล
มันอาศัยว่ามันติดเดี๋ยวใช่ไหม
ถ้าคือตัวไซส์น้ำไหลเข้าไป ยังอันนี้ที่เด็ดอันนี้ที่เด็ด
คือเดียวแล้วไหลไปทางเรื่องเนาะ
มันอยู่เกินแล้ว อาบไหลตรงนี้แล้ว โอ้สาวก็จะไหม
สีท้อเข้า
เออ
โอ้โหโอ้โห
เขาเอาเรื่องนะเขา
หล่อเลย
สายดิน
ฮะ
เขาเอาเรื่อง
โอ้ยเอาลงแล้วเลย
ที่ดินเขา ตัวเบอร์เราสบายอันพัฒนามาเพิ่ม
เออนะ เดี๋ยวเรา
รับแล้วเราในต้องเพิ่มมาให้เราต้มกิน
โอ้ยหลายมันเลย
ไม่แพ้สองมื้อแล้วกินเลย
ต้มกินแต่เดียว
ต้มกินกระดับมุ่งเราซื้อเกิน รับรองอด
ยอดอีกว่าลง
ยอดนี้
มาจ้า
ทำกระสุนนี่
12
ที่ต่อ
นัดเลยบอก
ฮะ
นัดอยู่บอก
เอาถ้ามาที่ที่แต่จะโตของโอ้
เอาอีบุ๊ก
นี่ก็ นาเจอที่เอ็นี่แล้วมันเปิดประตูไปตลอดเอา
บ่อน้ำไหลลงไปนี่พร้อมนะอันนั้นแต่ถ้าไหลๆมันเกลี้ยงเสียย่ายแล้วก็ว่ามีมัดอะไรแล้ว
อันนี้ก็อ้างเอาอันนี้ก็หอกไก่แล้ว
แล้วมันก็อ้างอยู่ดีแล้วทีนี้มันไหลมันไหลมันไหลยักษ์คนมัน
เอ็นี่ง่ายกระโดดเอ็นี่ก็ได้
เดี๋ยวมีสาวไม่ต่อกัน
ตำคือมันนั้นก็แซ่บอยู่คนเนี่ยเนาะ
อันนี้นะกล้วยพลวะกล้วยหอมทอง
หอมทอง
มีเหรอกล้วยหอมส้มหมูกล้วยหอมทองอยู่
เออ สีดำตัวตัว ใช่คือเดี๋ยวหนูใหญ่
เด้นะนะนะ
เอา ได้นี่
อันนี้หน้ามะมันนะ
ตาม
หน้ามะมันนะ
นั่นเลยเบอร์
ตามยายโบกันได้
พี่ผา
โอ้ย
ก็เราไปเอ็ดส้มก็ตัดคือเก่า เขาว่าเอโซมึงหัน
อีโซ่มึงห้างนี้สามบานพอแล้ว ประตู เดี๋ยวมันนี้ติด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 สามบานเปิดหันจาก
เอ็ดได้เหิงลายแม่มีอันเทวได้
เฮ้ยยังเฮ้ยยังไม่ได้
บีได้จะได้เด้อ เอาพอได้เที่ยวอยู่เงินแม่ก็ดี
กู กูจะได้อันนึงนะมึงนะ อันนั้นนะเป็นอย่างดำๆนะกูเดี๋ยวกูขอเด้อ
ผมซื้อเอา
เออกูจะได้ตัวนี้
คือเดียวนะไปซื้อเอากัน
เออเออจะได้ตัวนี้ ขอถ้าอันเดียวนึงอ่ะ
อะไรกูที่ตัว
เออ
แนมเอ็ดจุ่มแล้ว เอาเมื่อเทระนอเทระนอดีหมดเอาเมื่อหลายนอติ๊กละ
จะ ตัดที่ได้นี่
เนี่ยแม่ให้ถือแต่ถือสามเล่มนะอันนั้นเจ็บมดอันนี้เขาได้เอ็ดถือได้ยังเว้ยเออ
มาต้อยกันให้กินได้โอ้ย กูจะได้
แซ่บเลยนะกูของชมมันมี
บัดที่เอาหน้าเอาเพื่อโง่กิน
มันมีแม่รสชาติส้มนะ
ถ้างอกเลยเด้อนะตุ้ยโกนี่ยาวแต่ไปซักมันเลยมันก็บอกห้ามนะตุ้ย
มีกล้วยหอมส้มนะถ้ามันง่อมมันเด้อ ได้ยินบอกเพราะถ้ามันง่อมยังกิน มันยังหวาน
ว่าจะอ่อนอันมากมันเหรอ
อืม
เพื่อง่าย
มันตู้ก็เฮิร์นง่ายตู้ไก่เฮิร์นน้อย เดี๋ยวบอกว่าเนี่ยผมไปตู้แล้วไม่ตัด ว่าแล้วก็คือ
ไว้ไว้
เขา
ดินดินเหรอ เพิ่นสต็อกกันแหละ ตุ๊บ
ตามมายกดับเลย
บ่ลาดไม่ได้เหรอ